สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะ กะมื้อนี้อยู่เฮือนลากกับบ่สั่งอยู่สองนายเฮ็ดพี่น้อง คือตอนนี้เราสองคนกำลังสิพากันไปเลาะป่า ไปเลาะเอ่อเอานอนเหล้าแดแล้วก็สิไปเลาะไม้มาเฮ็ดฐานบั้งไฟเด้อพี่น้องเนาะ พอดีตอนนี้ก็ใกล้ๆสิฮอดปีใหม่แล้วก็ บ้านเฮานี่ก็เพิ่นก็พากันเฮ็ดบั้งไฟเล็กๆน้อยๆเนาะนี่ ทางนี้ก็ เนาะ อ้ายเพิ่นก็กำลัง ตำขี้เจีย เนาะ ท้ายให้เบิ่งเพราะเป็นน้ำจิ้ม <laughs> ตำขี้เจียเกียมสิเฮ็ดบั้งไฟเนาะนี่ เนาะ ก็สิใส่ครกแบบนี้แหละตำผสมระหว่างฐานกับโตขี้เจียให้มันเข้ากันเนาะแล้วก็ หลังจากที่ว่าผสมเข้ากันแล้วก็นี่สิได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ ตอนนี้นี่พร้อมจูดแล้วพี่น้องเนาะ เนี่ยจูดนี่ฟวบไปเดียวแหละ <laughs> ลองใช้หนึ่งสองสามบาทเนาะ กะ เฮาก็สิไปโละไม้มาเฮ็ดฐานนี่แหละความจริงชาวบ้านเขาเจ้าเฮ็ดเอ่อ แล้วหมดแล้วแหละยังเหลือแต่เฮายังบ่ทันได้เฮ็ดมันเดี๋ยวนี้ก็เลยว่ากับเมียเนาะสิพากันไปเลาะ แนวกินแลงแด่แล้วก็ ไปเลาะเอาฐานหั่นมาเฮ็ด บั้งไฟนำชาวบ้านเพิ่นเด้อเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ก็ค่อนข้างสิเอาเอาหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่ คือเห็นชาวบ้านเขาเจ้าจุดไร่จุดสวนอยู่อยู่พูนเนาะ พูน เห็นควันกุ้มอยู่ เลี้ยวไปทางใดก็มีแต่หมอกพี่น้องเอ้ย เนาะ ช่วงนี้ก็ บ่ฮู้สิเฮ็ดคอนเทนต์หยังพี่น้องผู้ใดอ่าอยากให้เฮ็ดคลิปไปในแนวทางใดก็สามารถ คอมเมนต์มาได้เนาะเพื่อที่ว่าบางที่เราสามารถเฮ็ดได้ก็สิจับหัวข้อตัวนั้นมาเฮ็ดเป็นคอนเทนต์ถ่ายเป็นคลิปให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเลย ตอนนี้ก็เบิ่งคลิปแนวนี้ไปก่อนเฮาไปเฮ็ดมาหยังก็สิถ่ายอันนั้นแหละลง เนาะ พอดีตะกี้ ตอนข้ามน้ำ นางนี่เพิ่นบอกเฮาเจียข้ามน้ำ แต่เฮาบ่เจียเฮาข้ามมาก่อนนางเพิ่นก็เลย เฮ็ดกระดุบกระดุบมือเพิ่นแล้วพี่น้อง <laughs> มื้อนี้โชคดีอย่างหนึ่งเนาะ อากาศร้อนอ้าวแต่ว่า พอมีลมพัดมาอยู่พี่น้อง โอเคนะทุกคนนี่ ตอนนี้นั่งนี่เพิ่นก็บุไปสลาวสลาวแล้ว เพิ่น มาโละเอานอนเหล้า เอาไปกินแรงนะจ๊ะ <laughs> นี่ เพิ่นจะกินหลายมื้อแล้วแต่ว่าบ่มีไผมาส่งเพิ่น มื้อนี้ก็ เฮาก็เลยเสียสละ มาส่งเพิ่น
เออเสียสละมาส่งตอนนี้เดี๋ยวบังเอิญนะมองก็เลยว่าเออพอดี น้องยังกินน้ำเหล้ามื้อว่าซั่น
ปลา
ตัวเองหามอง แล้วก็
<laughs>
ให้เพิ่นมานำ
มองเพิ่นสิมาเอาซั่ง
ก็อายมาเอาฟืน
ฟืนจ้ะ
เฮ็ดบั้งไฟดิ
เอ้ฟืนเอาไม้ซั่งก็ได้นี่
เออไม่บั้งไฟก็ต้องเอาอยู่ป่า
อี ไฟเดียวแฮะ <laughs> เออเถอะแม่พี่น้อง เฮาตั้งใจมาส่งเพิ่นแท้ๆนี่เพิ่นน่ะว่าเฮามาผู้เดียวละมองว่าซั่นเสียความรู้สึกหมดพี่น้องเอ้ยนี่
แม่นโอ้เสียความรู้สึกหมด
<laughs> ติ๊กติ๊กกี้ บอกเขาเจียข่าวนะว่าบ่เจียน่ะเครียดเครียดว่าพี่น้อง
เกลียดแท้โอ้ ก็น้ำหันก็บ่กว้างแล้วก็แบบ
เกลียดใจโอ้เราว่ามา
น้ำบ่กว้างนะแบบ น้อยเดียวซื่อๆแบบเฮาพอดีอันใช้ธงใช้ธงจีนสินี้แบบบ่อยากถอด ก็แบบ จับวืดไปหน่อยเดียวก็ได้
โอ้ยโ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 ยเกือบใส่ขา
จับวืดไปหน่อยเดียวก็ได้นี่น้องตัวความน้อย บ่ เอาขามโอ้
พี่น้อง เบิ่งคนนั้นว่าบ่เครียดเลย
บ่บ่เครียดนะ น้ำเท่านั้นถ้วยน้ำเท่านั้นขามาก็พ้นดอก
นี่ นี่บ่เครียดเลย นะพี่น้องเดี๋ยวเราไป เอาของเราเอาเลาะเอาเวียเข้าดีกว่านะจังนั้นนี่คือไก่เพิ่นหลายสิถึกมีดพี่น้องอารมณ์บ่ดี เครียด ตอนนี้ก็เฮาก็ซอก ไม้ที่ว่าเฮาสิเอาเห็นเป็นเทียบห้อยเนาะนี่ ก็คือต้นอันนี้ เนาะ เด้ เป็น อยู่บ้านเฮานี่เอิ้นยาแมวหั่นแหละ
อย่ามึงไหว้
ยายาซะ
มึงไหว้
ยาเมืองวายซั่นเมียว่า ในภาษาไทยนี่น่าจะแม่นยาสาบเสืออ่ะ นะ แต่ภาษาบ้านเฮานี่เอิ้นยาเมืองวายว่าซั่นเมียบอกเนาะ เฮาสิเอาต้นมันนี่แหละเอาต้นที่ว่ามันเอาใหญ่เนาะไปเผาเฮ็ดเป็นถ่านแล้วก็เพื่อเอาถ่านมันหั่นไปตำผสมกับเอ่อ ตัวขี้เจียเนาะบ้านเฮาเอิ้นขี้เจียให้มันเป็นดินปืนให้มันเป็นมือเนาะ เดี๋ยวเฮาไปตัดเอาเลยพี่น้องตัดเอาแต่กกใหญ่ๆแบบนี้เนาะบ้านเฮานี่เขาเจ้าสิเอาต้นนี่แหละส่วนหลายนะแต่เอาอันอื่นก็น่าจะดีคือกันเนาะแต่ว่าที่เห็นเพิ่นเอาก็ตอนนี้ ตีกินเหยียบ จนว่า มน คันมันเจ้าบ่ฮักก็สิมาตัว กะโอเคเนาะทุกคนตอนนี้เฮากะอ่า ซอกไม้ที่ว่าเฮาสิเอาไปเฮ็ดเป็นฐาน เนาะในการผสมเป็นดินปืนเฮ็ดบั้งไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอยู่ทางหลังของเฮานี่ เอาที่กี้เป็นไม้เอ่ออันนั้นหมดเนาะหญ้าแมงวายที่เมียเว้าหันหมดเนาะ ก็เป็นภาษาไทยก็คือที่เว้าไปหั้นน่ะเป็นหญ้าสาบเสือเนาะเอาต้นมันเลือกเอาต้นใหญ่ๆหั่นไปตากแดดแล้วก็เผาเอาถ่านมันไป ตำให้มันมุนๆแล้วก็ผสมกับ ขี้เจียเนาะให้มันเป็นดินปืนให้มันเป็นมือเนาะ ตอนนี้ก็ เมียนี่ไปใส่ฮู้พี่น้อง <laughs> เมียหายไปทางใดพี่น้องเดี๋ยวไปส่องเมียกันพี่น้องว่าเมียอยู่ไสตอนนี้นี่เมียหาย นี่ นี่ บ่อยู่นะทุกคน เดี๋ยวลองซอกไปตาม เลียบทางนี่เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่านางนี่เพิ่นอยู่ทางใด นี่ อยู่ได้ ได้ยินเสียงอยู่บ่นี่เนาะ น่าจะอยู่ในเพิ่นเนาะพี่น้อง ซอกแท้ซอกว่า เขาพูเข้าป่าไปดิกดิกแตวแตว ชวบชวับชวบ นี่ เห็นแล้วทุกคน มันลี่เก็บเหล้าอยู่นี่ เอิญแท้เอิญว่าจนค่อยจิกบ่ตอบนะพี่น้อง
เนาะคนนี้หน่อยใต้ตา
เฮ้ย ยังเขียนว่าหายพี่น้อง เฮานำสำนี่เนาะนำสอกหาเพิ่นสำนี่เพิ่นก็ยังว่าขึ้นอยู่นอกสายตา
อยู่ในสายตาอายก็เห็นน้องแล้วโอ้
เด้อพี่น้อง อ้าว ก็พูดนำไปฮอดเพิ่นเพิ่นอยู่เพิ่นเอิ้นโดยแต่เพิ่นตอบ
อยู่เด้
พูด
ก็ฟังเสียงฝาลมฝายัง
<laughs> นี่เนาะ บ่เขียด
ก็บ่เครียดเครียดมันยังโอ้เรื่องนั้นซ้ำนั่น
บัดนี้เฮาบ่ย้านแล้วพี่น้องนะเพิ่นมีมีดแต่เฮามีผ้าพี่น้อง
เนี่ยก็มีปัญหาน้อยยัง
<laughs> เดี๋ยวถ่ายเพิ่นเอ่อเก็บเนาะเหล้าแล้วแล้วก็เฮาบางเทื่อสิได้ไปโละแนวอื่นเนาะบางเทื่อก็สิได้กลับ
หาไม่ยังก็เก็บใส่กันหรอวะ
โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเก็บช่วยเมียกัน โอเคนะทุกคนนี่ตอนนี้เราก็ได้นอนเล่ามาสี่อัน เอาไปให้เมียหวังว่าเมียจะหายเครียดเนาะ นี่
เอาเพิ่งแฉให้ว่าได้ชี้อันใด
อ่ะ
โอ้ เก๋ก็เก๋ ยาวก็ยาว แล้วก็
<laughs>
เลื่อนนี่ผิดวะ
มันจะหายเครียดด้วยนะ หนักกว่าเก่าด้วย
น้องก็ได้เครียด
น่ะ
เอ๊
โอ้เข้าใจผิดมาตลอดพี่น้อง กันสั้น เอ่อคลิปนี้ก็เดี๋ยวเขาไปนั่งถ่าให้เมียเอาเนาะที่กี้คิดว่าเพิ่นเครียดก็เลยมาซอยเอาเดี๋ยวนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่เครียดก็ งานสบายครับแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปนั่งถามเมียกันเนาะ ให้เมียเพิ่นรอเอาผู้เดียวเพิ่นล่ะเนาะ โอเคเนาะทุกคน หลังจากที่ว่า เอ่อ เฮาได้หนอ เรา พอน้อยหนึ่งแล้วก็บัดนี้ก็นี่เมียสิพาไปเก็บ ผักบ่งต่อ นี่ เบิ่งทางลงของเฮาพี่น้องเว้าเถอะโหดเป็นโหดเนาะนี่ เขียนอิทลูดลงได้ เดี๋ยวนะ อ้าย
เดี๋ยวมาเกยใหญ่นะ
ได้มาส่งสามยอด กะโละตามล้อมหน้าเขาเจ้าน่ะพี่น้องนะของครบของกินก็ได้ เห็นมันยังพอกินได้ก็เอาไป
แต่เบิ่งมาแข็งค่ะ
เอ๊ะ ปลาน้อยอยู่ในนี่บักหลาย เสียดายบ่มีมอง มีมองน้อยนะมาออมนี่นะบู๊ยโธ่
มันจะชุบ
ผักอันนี้ก็กินได้พี่น้องนี่อันยอดสีเหลืองๆนะ
ผักหาด
บ้านเฮานี่เอิ้นอันนั้น
ผักหาดขึ้น
ผักดาวลีดพี่น้อง นะ
มันอย่างผักดอย
เอ๊ะเอ๊ะก็ผักดาวลีด
เอ๊ะ
กินแล้วมันหึ่นลิ้นไง หึ่นแล้วมันหึ่นเป็นจังหวะไง <laughs> กะโอเคนะทุกคน เฮาว่าสิมาโละเก็บผักกะ บ่มีเนาะผักกะ บ่อนที่เฮาเคยมาโละเก็บทุกปีกะปีนี้มันบ่มีเขาเจ้าเฮ็ดนาอยู่นี่แล้วก็มันอันนั้นเนาะ แบบบ่ค่อยออกปานใดซุปีนี่เฮามาเก็บตาม อ่าบวกนาเพิ่นนี่เพราะว่าทุกปีนี่เพิ่นบ่เฮ็ดนา ตอนนี้ก็คือแนวคบแนวกินที่ว่าเฮามาหาได้มื้อนี้ ก็ได้หนอเหลานี่น้อยนึงกับ อันนี้เนาะตัวนี้นี่ เป็นผัก
ผักจาด
เออผักจาดกับผักจาด
มันผักจาดผักจาดยังผักกระเดาลิ้นใช่
ผักจาดเลยก็ ผักบงดู
ได้ได้ทั้งสามเซนเบา
ผักบงเด็ดหน่อยเพิ่นก็เลยว่า อ่าบ่เอาซะเนาะพี่น้องเนาะ นี่เฮามาเลาะป่าเลาะภูมื้อนี้ก็ได้อันนี้แด้แล้วก็ได้ของครบของกินตะกี้แด้เนาะตอนนี้ก็สิพากันกลับแล้วสำหรับคลิปนี้ก็สิมีแต่ซ้ำนี่แหละพี่น้องพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วสบายดี
บายด
บ๊ายีบายบ่มีมือมื้อ
บ๊ายบาย